มีความสุข มีที่มาที่ไป สุขโตผู้ไปดี ดังนั้นจึงว่า เรามีพุทธศาสนาเครื่องรองรับจิตใจของพวกเราเนี่ย ให้มาประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ถือว่าเป็นบุญ ถ้าไม่มีบุญแล้วไม่ได้เกิดเป็นคน คนที่เกิดยาก แล้วมาเป็นคนแล้วไม่มีบุญก็ไม่ได้มาวัด ไม่ได้เข้ามาวัด เข้ามาวัดก็ไม่ได้เข้ามาบวช มาบวชก็ไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสปฏิบัติ บางทีก็ไม่สามารถจะบรรลุสมาธิได้ บางทีบรรลุสมาธิได้ก็ไม่สามารถบรรลุ มรรคผลได้ เพราะอุปสรรคทาง จิตใจของทุกคนต่างกัน การกังวล การกังวลเนี่ยเป็นเรื่อง ลายมาก ความปริโภทกังวลเป็นอารมณ์นิวรณ์ที่ไม่ให้